สูตรเก็บหญ้านาสะอาดนะ มีคลิปมาโชว์ค่ะ จากแปลงลูกค้าค่ะ ตายโคตรดีนะ เก็บทุกหญ้าเลยแปลงนี้เนี่ยกกโคตรเยอะเลยค่ะ ออกดอกแล้วด้วยค่ะ ใบแคบใบกว้างกกเถาเครือนะ เก็บได้หมดค่ะ แกะให้ดูเลย ตัวแรกคือตัวนอสค่ะ ชื่อสารว่าบิสไพริแบกนะ เก่งพวกใบแคบค่ะ แล้วคู่ขวดนี้คือตัวไตรโมเนี่ยชื่อสารว่าทูโฟดีบวกพิคลอแรมค่ะ ใบกว้างกกเถาเครือต้นแข็งตายยากนะ ลงได้หมด สโหนแก่ๆก็ไม่เหลือค่ะ แถมขวดนี้คือตัวชีต้านะ สารจับใบพรีเมียมเลยของฝรั่งเศส เสริมฤทธิ์ยาดีมาก ชุดนี้เนี่ยผสมพ่นพร้อมกันได้หมดเนาะเก็บทุกหญ้านาสะอาดค่ะ ใบแคบใบกว้างกกเถาเครือผักบุ้งนะ ไม่เหลือค่ะ เบื้องต้นคือหนึ่งกล่องเนี่ยต่อน้ำสองร้อยลิตร ฉีดได้สามไร่นะ เก็บทุกหญ้าเลยค่ะ แล้วก็ในชุดจะมีคู่มือการใช้ให้วิธีผสมนะ บอกโคตรละเอียดค่ะ ใช้ยาเป็นนะก็ตามนี้เลยค่ะ เห็นผลแน่นอนค่ะ